เศรษฐกิจจังหวัดลำปาง สรุปผลสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจภายในจังหวัดลำปาง ประจำเดือนเมษายน 2567 ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัดลำปาง ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจขยายตัวจากเดือนก่อนร้อยละ 75.0 โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนทั้งจากภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการเป็นสำคัญ สอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนขยายตัวร้อยละ 71.0 เป็นผลจากการจ้างงานภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีต้นทุนผู้ประกอบการปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 80.9 สำหรับดัชนีความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจจังหวัดในอีก 6 เดือนข้างหน้า มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 82.9 จากภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการเป็นสำคัญ ตามความต้องการสินค้าและบริการมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้น ผลการสำรวจภาคเกษตร ผลผลิตสินค้าเกษตรขยายตัวจากเดือนก่อนร้อยละ 70.0 เนื่องจากเป็นช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่น 2 ฤดูแล้ง ส่งผลให้มีปริมาณข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มมากขึ้น ด้านราคาสินค้าเกษตรขยายตัวคงที่จากเดือนก่อนร้อยละ 82.5 ตามความต้องการสินค้าเกษตรที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่งผลให้กำไรของเกษตรกรเพิ่มขึ้นร้อยละ 67.5 ตามผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ในส่วนราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆ ยังคงอยู่ในระดับสูงร้อยละ 85.0 สำหรับการจ้างงานภาคการเกษตรยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 75.0 จากการใช้แรงงานเพิ่มขึ้นในการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรระยะ 6 เดือนข้างหน้า มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 75.0 เนื่องจากเข้าสู่ช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น ข้าวนาปรัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ขณะที่ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดยังอยู่ในเกณฑ์ดี ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตอุตสาหกรรมขยายตัวจากเดือนก่อนร้อยละ 72.5 สะท้อนจากความต้องการใช้หินปูนก่อสร้างและหินปูนซีเมนต์ในการก่อสร้าง ตามภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับผลประกอบการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 70.0 เนื่องจากการลงทุนภาคอสังหาริมทรัพย์ และความต้องการใช้วัสดุก่อสร้างที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้การจ้างงานภาคอุตสาหกรรมปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 70.0 ตามความต้องการแรงงานที่เพิ่มขึ้น ด้านราคาค่าจ้างแรงงานยังคงคงที่จากเดือนก่อนร้อยละ 70.0 ตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำ ในส่วนของต้นทุนราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆ ยังคงอยู่ในระดับสูงร้อยละ 82.5 จากต้นทุนราคาวัตถุดิบและค่าขนส่งสินค้าวัสดุก่อสร้างที่สูงขึ้น จากราคาน้ำมันที่มีความผันผวน สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมระยะ 6 เดือนข้างหน้า ยังคงมีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 85.0 จากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณภายใต้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ในโครงการก่อสร้างต่อเนื่องของภาครัฐที่ยังไม่แล้วเสร็จ รวมทั้งการปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ผลการสำรวจภาคบริการ ผลประกอบการภาคบริการขยายตัวจากเดือนก่อนร้อยละ 78.0 เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวจากเทศกาลสงกรานต์ทำให้มีจำนวนประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเพิ่มมากขึ้น และมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางเพิ่มขึ้น ส่งผลให้การจ้างงานภาคบริการปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 75.0 ในส่วนของรายได้จากค่าจ้างคงที่จากเดือนก่อนร้อยละ 64.0 จากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ในขณะที่ราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 88.0 ตามราคาสินค้าหมวดเกษตรและหมวดอาหารที่เพิ่มขึ้น สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคบริการระยะ 6 เดือนข้างหน้า มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 89.6 จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองของภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดลำปาง รวมถึงมาตรการกระตุ้นการบริโภคและเศรษฐกิจของภาครัฐบาล ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคยังคงอยู่ในระดับสูงร้อยละ 80.0 จากราคาสินค้าหมวดเกษตรและหมวดอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นตามอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ค่าจ้างแรงงานปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ 71.2 ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่สูงขึ้น และผู้ประกอบการต้องการแรงงานเพิ่มขึ้นจากทุกภาคการผลิต สำหรับราคาวัตถุดิบและต้นทุนอื่นปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 85.7 เนื่องจากต้นทุนการผลิตโดยรวมยังคงอยู่ในระดับสูง ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาครวม แนวโน้มการจ้างงานในอีก 6 เดือนข้างหน้า คาดว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 81.1 ตามแนวโน้มการขยายตัวของภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีความต้องการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น และแนวโน้มการลงทุนในอีก 6 เดือนข้างหน้า คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 83.7 จากแรงสนับสนุนจากภาครัฐ ด้านการท่องเที่ยวในจังหวัด ส่งผลให้ผู้ประกอบการมีแนวโน้มการขยายการลงทุนเพิ่มขึ้น
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัด ถนนวชิราวุธดำเนิน ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โทร 054-265-031-2 หรือช่องทางอื่นๆ ตามที่ปรากฏหน้าจอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ